ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ ดีครับสวัสดีจ้า <laughs> วิสีใหญ่ไปญี่ปุ่นเลยติ เอาไปเพื่อเลือกไหมสาว ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ ยืนหน่อยจะดูชุดพี่ ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ หันหลังด้วย เอาหันหน้าเบิ้งกันสิให้เบิ้งหันหลังบอก สวัสดี90คนนะจ๊ะ มาเด้อมาแต่งหอผา ขอบคุณมากจ้า ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ ไป2 วัน สวัสดี100คนนะจ๊ะ ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ กล้องไม่ชัด ไปใสไปชลบุรีจ้า กล่องมัว อีหลีบอก หลงมาอย่าฝ่าออกไปเด้อ อยู่เป็นหมู่ก่อน น่ารักจังพี่ขอบคุณนะคะ สวัสดี100คนจ้า ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ คอมเมนต์มาคุยเป็นหมู่เลยแล้วจ้า ทักทายได้เด้อ ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ เก็บผ้าจะไปไหนไปชลบุรีจ้า ไปน้ำบอ ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ นิ่งครับอะไรอ่ะ ติดตามแล้วขอบคุณมากจ้า ขอใจคนละดวงเด้อ มีบ่ใจน่ะ นึกว่าจะมาพิจิตรไปบ่ถือดอก สวัสดี70คนนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีจ้า กางเกงแฟนติ สิหนีแล้ว ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ ติดตามแล้วขอบคุณมากจ้า สวัสดี70คนเด้อ